ทำไมตุ๊กตาดารุมะถึงไม่มีตาดำ หลายคนอาจจะเคยคุ้นหน้าคุ้นตา เจ้าตุ๊กตาอ้วนกลมตัวสีแดง แขนขาไม่มีตัวนี้กันมาบ้างใช่ไหมคะ เพราะดารุมะถือเป็นเครื่องรางประจำชาติของญี่ปุ่นเลยก็ว่าได้ แล้วน้องมีความเป็นมายังไงมาดูกัน ในยุคคามากุระศาสนาพุทธนิกายเซนได้เริ่มเข้ามาเผยแผ่ในประเทศญี่ปุ่น โดยมีผู้ก่อตั้งชื่อว่าโบไดดารุมะ ท่านดารุมะทรงตรัสรู้ธรรมได้ โดยการหันหน้าเข้ากำแพงทำสมาธิ เป็นเวลานาน เก้า ปีโดยไม่ขยับไปไหน จนแขนและขาลีบลงไม่สามารถใช้การได้ และที่ตุ๊กตาดารุมะมีสีแดงก็เพราะในสมัยก่อนเชื่อว่าสีแดงสามารถขับไล่ภูตผีปีศาจและโรคร้ายต่างๆได้นั่นเอง แล้วทำไมดารุมะถึงไม่มีตาดำล่ะ ก็เพื่อให้ผู้ที่เป็นเจ้าของวาดเองในขณะที่ขอพรยังไงล่ะ โดยให้วาดตาดำทางซ้ายของตุ๊กตาแค่หนึ่งข้าง และเก็บตุ๊กตาไว้บนหิ้งโดยหันหน้าไปทางทิศใต้ เมื่อใดที่คำขอพรเป็นจริง แล้วจึงค่อยวาดตาอีกข้างนึงให้สมบูรณ์ แต่เมื่อครบหนึ่งปี ตุ๊กตาดารุมะจะหมดวาระหน้าที่ จะต้องนำไปคืนที่ศาลเจ้าเพื่อประกอบพิธีเผาเท่านั้น ห้ามเผลอทิ้งลงขยะเด็ดขาด ปัจจุบันตุ๊กตาดารุมะมีสีสันต่างๆเพิ่มขึ้นมากมาย และคนนิยมขอพรตามความหมายของสี เช่น ดารุมะสีดำใช้ขอพรเรื่องค้าขายรุ่งเรือง สีชมพูขอให้สมหวังเรื่องรัก สีม่วงใช้ขอพรให้อายุยืนยาว แล้วเพื่อนๆล่ะอยากขอพรเรื่องอะไร ลองขอกับตุ๊กตาดารุมะดูนะ เผื่อน้องจะทำให้เรื่องที่เราขอเป็นจริง